อย่างนี้นะครับ ว่ากันด้วยหลายๆสิบล้านผมรับเช่านะ ถ้ามีสวยกว่านี้นะครึ่งร้อยผมรับเช่านะครับอันนี้50 ล้านผมรับเช่า ก็อย่างที่ผมบอกว่าการที่เราดูพระเนี่ย เพื่อนๆต้องดูพลิกซ้ายพลิกขวาเอียงหน้าเอียงหลังเห็นไหมครับพระเนี่ยเขาจะไม่ตรงสักทีเดียวนะผมจับอย่างเงี้ยพระยังกระดึบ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 เลยเนื่องจากว่าอะไรรู้ไหมครับ กราบสวัสดีนะครับ FC แฟนเพจน้องอ้วนลอยฟ้าทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผม ได้นำเอาพระนะครับที่ทรงคุณค่าแห่งแผ่นดินสยามนะครับ ไม่มีใครไม่รู้จักแน่นอนครับผม นี่เลยครับ องค์นี้เลย พระสมเด็จวัดระฆังของเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะครับ พิมพ์ฐานแซม องค์นี้นะเพื่อนๆต้องติดตามเลยนะครับองค์นี้ถือว่าเป็นองค์ที่ สวยระดับแนวหน้าของประเทศเลยนะครับ เนื่องด้วยว่าเป็นพระ ที่ผ่านมือหรือว่าที่อยู่ในรังผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองนะครับในอดีต แล้ววันนี้ผมได้มีโอกาสนะครับ ได้มาอยู่ในความครอบครองนะครับก็ถือว่านับว่า เป็นนิมิตหมาย แล้วก็นับว่าเป็นโชคดีนะครับในปี67นี้นะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นสุดยอดของสุดยอดในชีวิตผมอีกหนึ่งองค์นะครับ ซึ่ง ต้องบอกเลยว่าพระวัดระฆังฐานแซมนั้นนะถ้าเผื่อว่าเราจะหาสวยๆเนี่ยต้องบอกเพื่อนๆนิดนึงว่า ค่อนข้างลำบากมาก เพราะว่าเนื่องด้วยพระที่สวยๆเนี่ยก็ไปอยู่กับผู้หลักผู้ใหญ่ซะส่วนใหญ่ การที่จะมีหมุนเวียนเปลี่ยนมือเนี่ยก็ มีโอกาสที่จะออกมาหมุนเวียนเปลี่ยนมือเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยนักเลยนะครับ วันนี้ได้มีโอกาสแล้วนะครับ ก็เลยอยากจะนำเอามาเสนอนำเอามา ให้เพื่อนๆได้เรียนรู้พิมพ์ทรงนะครับ ดูพระแท้สไตล์อ้วนลอยฟ้าดูยังไง ดูแล้วเข้าใจดูยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นี่นะครับก็ พิมพ์ทรงนะครับองค์นี้จัดได้ว่าเป็นพระที่สวยมากๆเลยอีกหนึ่งองค์นะครับเห็นไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของเนื้อหาหรือว่า มวลสารเนี่ยในพระของพระวัดระฆังเนี่ย ซึ่ง มีอะไรให้เราดูมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นมวลสารหรือว่าเป็นเม็ดดำเม็ดแดงหรือว่าเป็นการยุบตัว นะครับของเนื้อหามวลสารพอพลิกด้านหลังมาเนี่ยท่านจะเห็นได้เลยว่า มีการยุบตัวหดตัวเนี่ยบางคนโบราณเนี่ยเขาเรียกว่าปูไต่ไหมเนี่ยบางคนเรียกปูไต่ ในด้านหลังเห็นไหม แยะๆๆๆเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยทำให้เราพิจารณาแล้วเนี่ยเราก็เข้าใจง่ายว่าอย่างเนี้ยคือพระวัดระฆังนะจ๊ะ นะครับ คือไม่ซับซ้อนหรอกครับจริงๆแล้วพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยกับบางขุนพรหมเนี่ยคือแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับ ถ้าท่านสังเกตง่ายๆเนี่ยซุ้มเนี่ย จะมีความใหญ่นะครับ กว่าพระสมเด็จบางขุนพรหมอย่างมากนะครับองค์เนี้ย เห็นมะเกศเนี่ยเป็นคล้ายๆวงเป็นคล้ายๆวงลีลีเหมือนกับ เขาเรียกว่าหน้าพระสุโขทัย คล้ายๆว่าคางแหลมเนี่ย แล้วก็ เกศเนี่ยแหลมเปี้ยวเลยนะครับคมมากแหลมเปี้ยวขึ้นไปติดจรดซุ้มเลยนะครับ และหน้าอกเนี่ย องค์เนี้ยเป็นบล็อกอกตันนะครับ เนี่ยเห็นไหม แล้วการทิ้งแขนเนี่ยนะครับ ก็ มีความ คมชัดมากๆนะไม่ว่าเป็นแขนซ้ายกับแขนขวาขององค์พระนี่เข่าเป็นเข่าเลยนะครับ แล้วจุดเนี้ยนะครับพวกเนี้ยพวกฐานสำเภาในด้านล่างเนี่ย พวกนี้นะถ้าท่านได้ส่ององค์จริงของพระนะท่านจะรู้เลยว่ามีความคมชัดมากๆใน การกดของแม่พิมพ์เนี่ยที่ว่าถอนออกขึ้นออกจากแม่พิมพ์มาเนี่ยตรงนี้จะมีความคมชัดมากๆฐานนะครับ ฐานแซมเนี่ยเห็นไหม ฐานเนี่ยเขาจะไม่ตรงทีเดียวเขาจะเป็นแบบครบ curve slope slope นะเห็นไหม จะไม่ตรงซะทีเดียวเพราะว่า พวกนี้คือบ่งบอกถึงศิลปะของเชิงช่างนะครับว่าการแกะแม่พิมพ์นะร่องรอยการแกะแม่พิมพ์เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะเห็นไหมมีความคมชัดมากฐานสำเภาชั้นที่2นะ พวกนี้นะครับจะให้สึกยังไงตรงนี้ก็จะมีความคมชัดนะแต่ถ้าเผื่อว่าเป็นพระที่ไม่ใช้เลยเนี่ยก็จะเป็นคมชัดอย่างองค์นี้องค์นี้ถือว่าเป็นพระที่ไม่ได้ผ่านการใช้เลยเนื้อหาองค์นี้เพื่อนๆถ้าเห็นพระองค์นี้แวบแรกเนี่ย เพื่อนๆจะบอกได้เลยว่าเนื้อหาเหมือนกับองค์ของเจ๊แจ๋ว คือเป็นเนื้อหาแบบว่าพระที่แบบมีความเนื้อความแกร่งนะครับ หนุกนุ่มแกร่งนะครับเนี่ยแบบองค์ของเจ๊แจ๋วแบบองค์พิมพ์ เจดีนะครับเดี๋ยวผมก็จะขึ้นองค์เจดีให้ดูนะครับว่าอ๋อเนื้อเขาละไม้คล้ายคลึงกันเป็นยังไงและยังมีอีกองค์ครับเนื้อโซนนี้ผมเคยนำไปเทียบกับพระของพี่นิวเมืองชนซึ่งเนื้อละไม้คล้ายคลึงกันมากที่บอกว่าไม่เคยใช้เลยเพราะอะไรเพราะตรงนี้นะครับตอนที่เขากดแม่พิมพ์มาเนี่ยตรงเนี้ย ที่พื้นเนี่ยมีร่องรอยความเหนอะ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 เนี่ย ของพระเนี่ย ทำให้เราพิจารณาอยู่แล้วเนี่ยก็เข้าใจว่าอ๋ออย่างเนี้ยคือพระที่ไม่ได้ผ่านการใช้นะครับ เห็นใบหูไหมครับมีความคมชัดมากเกศเรียวเล็กแหลมนะครับ ซุ้มใหญ่ นี่ก็เป็นตรงเนี้ยที่ผมบอกเนี่ยเป็นเนื้อหาของมวลสารที่หลุด มวลสารที่หลุดเนี่ยเพื่อนจะเห็นได้เลยว่าเดิมทีผมเข้าใจว่านะครับ มวลสารตัวเนี้ยคือน่าจะมีความแข็งมาก แล้ว พอกดลงพอก็กดแม่พิมพ์พระลงไปกดเนื้อพระลงไปแม่พิมพ์เนี่ย พวกมวลสารที่มีน้ำหนักต่างๆเนี่ยมันก็จะไปอยู่ด้านหน้าเนื่องจากว่าโดนแรงกดของน้ำหนักของมือมันก็จะไปพุ่งไปตรงที่ที่ต่ำที่สุดก็คือด้านหน้าองค์พระนั่นเองเพราะการกดพระกดจากทางด้านหลัง นี่นะครับแล้วที่ท่านเห็นเนี่ยว่า ทำไมมวลสารมันดูเล็กกว่ารูออก เนื่องจากว่าอะไรนะครับ การที่มันผ่านระยะเวลามาเนี่ย จะได้เห็นได้ว่ารูปากรูออกเนี่ยเป็นใหญ่แต่ว่า มวลสารบางอันเนี่ยข้างในเนี่ยใหญ่กว่า แล้วก็ รูปากรูเนี่ยจะเห็นได้ว่าใหญ่แต่ว่าไม่ได้ใหญ่ขนาดมวลสารจะเห็นว่าถ้ามองส่องไปข้างล่างเป็นอีกมิติหนึ่งเลยตรงพวกนี้หลุมหลุดของมวลสารเนี่ย พวกนี้เนี่ยครับก็นำมาพิจารณาควบคู่กับการดูพระแท้อย่างถูกวิธีได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูพลิกด้านหลังกันนะ นี่ด้านหลัง เห็นไหมครับ ว่า พระเขาเนี่ยวัดระฆังเนี่ยจะเห็นได้ว่าโดยส่วนใหญ่เนี่ยข้างบนเนี่ยเขาจะป้านๆออกข้างล่างเขาจะสอบๆหน่อยนะครับ องค์นี้ถือว่าเป็นพระที่สมบูรณ์มากแล้วก็ สวยระดับต้นๆของวงการพระเครื่องเลยนะครับ ส่วนที่ท่านเห็นตรงนี้เป็นไม้นะเป็นไม้ เนี่ยตรงนี้เป็นไม้เลยนะตรงนี้ก็เป็นรอยปูไต่ที่บอกเป็นรอยเนอะปูไต่ทั้งองค์พระเลยนะฮะ อันนี้ด้านข้าง เห็นไหมครับด้านข้างเขาเนี่ยเขาจะไม่ตรงซะทีเดียวมีรอย slope เล็กน้อย และจะมีร่องรอยของมวลสารยุบเนี่ยให้เห็นอยู่ที่องค์พระเห็นไหมร่องรอยของมวลสารหลุดเนี่ย มีให้เห็นอยู่ที่องค์พระเลยนะฮะเห็นไหม ก็ พิจารณาดูแล้วก็สามารถที่จะ นำไปสู่ การดูเก๊แท้ได้เช่นกันนี่ก็เหมือนกันเห็นไหมเนี่ยตรงนี้เนื้อจัดมากเลยตรงที่เราสัมผัสตรงนี้จะมีร่องรอยมวลสารหลุดเห็นไหมครับ เนี่ย คล้ายๆเป็นแยะๆเข้าใจว่าตอนที่เขา ตัดลงไปที่เนื้อพระเนี่ย และมีการตัดเสร็จแล้วก็มีการแบบตบๆหรืออาจจะเอาออกก็ทำให้เนื้อพระตรงนี้เนี่ยหลุดๆๆพระสมเด็จวัดระฆังส่วนใหญ่เป็นทุกองค์นะฮะโดยส่วนใหญ่ผมเห็น 99% เป็นทุกองค์นะฮะ นี่ด้านบนเห็นไหมฮะ นี่ด้านบน นี่ด้านบน เนี่ยแยะๆๆๆเห็นไหม เห็นไหมและนี่เกศเนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆเพื่อนๆดูนะ เนี่ยดู เนี่ยคมมาก ผมบอกเลยว่าคมจริงๆนี่นะครับเห็นไหม เกศคมมากเรียวเล็กหน้าเหมือนพระสุโขทัยและเรียวเล็กเนี่ยคมเกศทะลุเกือบทะลุซุ้มไปจดซุ้มเลยและมีความคมชัดมากๆพวกนี้นะเวลาเราเอียงซ้ายเอียงขวาเอียงหน้าเอียงหลังเนี่ยเราต้อง ดูแล้วแบบพลิกแพลงเห็นไหม นี่ก็มาดูด้านล่างเห็นไหมครับนี่เป็นเศษไม้นี่เศษไม้เลยเป็นก้อนๆเลย เนี่ยก็ดูการตัดของแม่พิมพ์ ตรงนี้นะครับที่บอกเนี่ย ตรงนี้ไม่ได้เป็นพระที่มีเนื้อหายหรือว่าอะไรนะครับเป็นพระที่สมบูรณ์นะครับแต่เนื่องด้วยเข้าใจว่า ตอนที่เขา บี้มวลสารเนี่ยไม้เนี่ยมันอาจจะอยู่ด้านบนแล้วเวลากดหรือว่าโดนหั่นลงไปเนี่ย ไม้เนี่ย มันก็ไปอยู่ทางด้านหลัง หรือว่าโดนคูดออกไปเนี่ยไม้มันไปอยู่ไปคาอยู่ทางด้านหลังจะเห็นได้เลยว่าเนี่ยไปคาอยู่ตรงด้านนี้นะครับ เห็นไหม เพื่อนๆเห็นได้เลยว่าเนี่ยมีไม้ไปคาอยู่เนี่ยเห็นไหม นี่คือเดิมๆนะครับพระไม่เคยผ่านการใช้เลยองค์นี้ จัดได้ว่าเป็นพระที่สวยและงดงามมากๆอีกหนึ่งองค์ของคู่วงการพระเครื่องเลย นะครับ เพื่อนๆเวลาส่องพระนี่นะเพื่อนๆต้องพิจารณา เก๊แท้เนี่ย ก็เราก็ต้องมีความชำนาญซึ่งความชำนาญนี้ต้องก่อเกิดจากการที่เรา ได้สัมผัสกับของแท้บ่อยๆ ได้ดูองค์จริงบ่อยๆนะครับ ความชำนาญของเรานั่นเองนะครับจะนำพาไปสู่ ความรู้ต่างๆ และเราก็จะมาอธิบายให้คนที่เขาเข้าใจแบบเดียวกับเราฟังได้ แต่เพื่อนๆ เชื่อผมนะครับการที่เราดูพระแต่ในหนังสืออย่างเดียวโดยที่เราไม่สามารถที่จะ เคยเห็นองค์จริงได้เลยเนี่ย มันดูยังไงมันก็ไม่ได้จดจำความขนาดหรือว่าอะไรต่างๆที่เกี่ยวองค์พระนั่นเลย ไม่มีวันเก่งแน่นอน บางคนบอกว่าผมดูหนังสือมาหนังสือตำหนิในพิมพ์เปี้ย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 เลย และถามหน่อยครับว่า ตำหนิในพิมพ์เปี้ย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 ตามหนังสือแต่ถามว่าเพื่อนๆรู้ขนาดไหม เคยเห็นขนาดองค์จริงไหมไม่เคย หลายๆคนนะครับโอ้บางครั้งเอามาให้ผมดูหูปลักกักอะไรกล่องถ้าไม่ขีดเลย บางครั้งเนี่ยผมเห็นเนี่ยแทบจะไม่ต้องเอามาส่องเลยเพราะเนื่องด้วยอะไรรู้ไหมครับ เนื่องด้วยเราต้องมีความชำนาญคือต้องเห็นของแท้บ่อยๆ พยายามเรียนรู้พระแท้จากองค์จริงบ่อยๆ สิ่งเหล่านี้นะครับ มันจะ เขาเรียกว่า มันจะเกิดประสบการณ์ในการดูพระ ในแต่ละองค์นั้นๆวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่แสนดีสำหรับผมนะครับที่ผมได้นำเอาพระเครื่องเนี่ยของเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธจารย์โตพระรังสีเนี่ยมาให้เพื่อนๆได้ดู แล้วก็ได้เอามายนโฉมกันนะครับเป็นที่แรกเลยนะครับแล้วก็ ถือว่าเป็นองค์หนึ่งที่สวยมากๆอย่างนี้นะครับว่ากันด้วยหลายๆสิบล้านผมรับเช่านะ ถ้ามีสวยกว่านี้นะครึ่งร้อยผมรับเช่านะครับอันนี้50 ล้านผมรับเช่านะถ้าเผื่อว่ามีที่มันสวยกว่าหรือว่ามีองค์ที่แบบว่าตำนานหรือว่าอะไรก็ตามแต่เพื่อนๆเนี่ยก็สามารถที่ติดต่อมาได้เลยพระสวย 40-50 ล้านผมลุยผมกล้าผมเอาครับผมอยากได้พระตำนานอยากได้พระ ที่พระเครื่องที่สวยๆและองค์นี้นะครับยังถูกตีพิมพ์อยู่ในหนังสือเก่าๆอยู่ในหนังสือพระอีกหลายๆฉบับนะครับ ซึ่งเป็นพระที่มีความงดงามแล้วก็มีความสวย โดยผู้ที่มีความรู้ความสามารถเนี่ยได้จัดเข้าไปในเรียบเรียงไว้ในหนังสือ ว่าเป็นพระที่มีความสวยมากๆนะครับเดี๋ยวผมถ้ามีโอกาสผมจะนำรูปนะครับเข้ามาให้เพื่อนๆได้เห็นด้วยว่าอ๋ออยู่หนังสือกี่เล่ม เข้าใจว่าน่าจะไม่ต่ำจาก5เล่มนะครับตอนนี้นะณตอนนี้นะ ก็อย่างที่ผมบอกว่าการที่เราดูพระเนี่ย เพื่อนๆต้องดูพลิกซ้ายพลิกขวาเอียงหน้าเอียงหลังเห็นไหมครับพระเนี่ยเขาจะไม่ตรงสักทีเดียวนะผมจับอย่างเงี้ยพระยังกระดึบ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 เลยเนื่องจากว่าอะไรรู้ไหมครับ ของโบราณเนี่ยเขาไม่ได้คิดหรอกครับว่าวันนี้เราจะมีการเล่นหาหรือมีราคาเขาก็กดมาเสร็จเขาก็ เอามา ปาดตัดหรือว่าอะไรก็ตามแต่เขาก็วางไว้ไม้กระดานบ้างวางพื้นบ้างวางไม้กระดานบ้างซึ่ง สิ่งต่างๆเหล่านี้ คือ บ่งบอกได้ถึงยุคนั้นสมัยนั้นว่าเขาไม่ได้ทำพระมาเพื่อมีการมีค่าราคาค่างวดแต่อย่างใดทำพระมาเพื่อสร้างพระมาเพื่อจะลงไว้ซึ่งพุทธศาสนา นะครับผมก็ถือว่าเป็นการดีแล้วอย่างที่ผมบอกว่าเจ้าคุณสมเด็จพระจารย์โตรังสีเนี่ยว่าท่านเก่งแน่นอนนะครับ เพื่อนๆคิดดูนะครับ ผม จะบอกเพื่อนๆทุกคนเลยนะว่า จากเหนือจรดใต้นะครับ ทุกวัดทั่วประเทศไทย นะครับ 99% 99.99% มีรูปสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีอยู่ทั่วทุกวัดทั่วประเทศไทยนะครับ ท่านไม่ใช่เป็นสมเด็จพระสังฆราช ไม่ได้เป็นประมุขสงฆ์ แต่ท่านเป็นสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีหรือขัวโตเนี่ย ท่านต้องมีอภิญญาขนาดไหนถึงได้มีรูปเนี่ย รูปเหมือนเนี่ยเหมือนองค์ท่านเนี่ยอยู่ทุกวัดของทั่วประเทศเลย ไม่เก่งคงเป็นไปไม่ได้แน่นอนถูกไหมครับ ผมเนี่ยศรัทธามาตั้งแต่เด็กแล้วก็รู้เลยว่าอ๋อขัวโตหลวงปู่โตขัวโตขัวโต นะครับ ก็คิดมาตลอดว่า ถ้ามีโอกาสสักวันหนึ่งเราคงจะได้ครอบครองพระสมเด็จเขาบ้าง ตั้งแต่วัยเด็กนะครับก็พยายามจะ หาสิ่งที่ดีอย่างเช่นพระสมเด็จเนี่ยเข้ามาติดกายนะครับ และวันนี้ผมก็ได้มีโอกาสที่ นำพระที่มีความสวยเนี่ยระดับต้นๆของประเทศไทยเลยนำให้เพื่อนๆแฟนเพจ FC โอ้ลอยฟ้าได้ชมกัน นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่อยากเดินทางมาหาผมนะครับ ที่ร้านคุ้มครองสาขาจังหวัดนนทบุรีนะครับก็เดินทางมาหาผมได้ทุก อาทิตย์แรกของเดือนและอาทิตย์ที่3ของเดือนนะครับ แล้วก็ถ้าเผื่อจะมาครับตอนนี้ทางสะดวกสบายมากครับอยู่ตรงวงเวียนพระราม5อยู่ตรงฝั่งเดียวกับมหาลัยราชพฤกษ์ตรงข้ามเป็นร้านอาหารเสน่ห์ประจวัก มาพบกันนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะนำพระเครื่องมาให้ดู และถ้าอยากจะนำพระเครื่องมาขายก็มาได้เลยนะครับผมมีให้ 20% นะสำหรับค่าแนะนำพรรคพวกพ้องที่มีพระเครื่องอยู่แต่ไม่รู้ว่าจะเอาไปขายที่ไหนนะครับสามารถที่จะนำมาให้ ผมดูได้หรือเอามาให้ผมประเมินราคาได้นะครับ ก็ วันนี้ก็ คุยกันก็ถือว่า เป็นอีกหนึ่งวันที่แสนดีสำหรับผมที่ผมได้มาพบปะพูดคุยกับเพื่อนๆที่รักแล้วหลงไหลในพุทธคุณเช่นเดียวกับผมนะครับ ที่บอกเนี่ยผมเนี่ย นับถือเจ้าพระคุณสมเด็จพระจารย์โตบางศรีมากทุกวันนี้ก่อนจะออกจากบ้านทุกครั้งผมก็จะ สวดพระคาถาชินบัญชร ผมถือว่าเป็นการสวดมนต์หรือเป็นการสวดพระคาถาชินบัญชรเนี่ยถือว่าเป็นการสวดที่ ทำให้จิตใจเราเนี่ย สงบ หรือว่าทำไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามแต่ที่จะ ไม่ดีเนี่ยก็สามารถที่จะ ทำให้ผ่านพ้นไปได้ผมคิดอย่างนี้เสมอมานะครับ การสวดมนต์ของผมทุกครั้งผมจะบอกว่าขอให้ผมเจอแต่คนดีมีแต่คนรักมีแต่คนเมตตา ด้วยอำนาจบารมีความศักดิ์สิทธิ์ของเจ้าคุณสมเด็จพระพุทธจารย์โตวงศรี เมื่อเจอคนดีแล้วทุกอย่างก็ดีหมด ก็ฝากเพื่อนๆนะครับว่า ก็พยายามหรือว่าหมั่นสวดมนต์พระคาถาชินบัญชรของหลวงปู่โตพรหมรังสีนะครับก็ชีวิตท่านจะดีขึ้นอย่างแน่นอนครับ ก็วันนี้น้องอ้วนลอยฟ้าก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามผมนะครับแล้วก็ ทุกๆคอมเมนต์ทุกๆข้อความเป็นกำลังใจให้กับน้องอ้วนลอยฟ้าอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้น้องอ้วนลอยฟ้าด้วยนะครับแล้วก็ติดตามทุกๆทางที่ขึ้นอยู่ด้านทางหน้าจอนี้ด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับสำหรับ คอมเมนต์ถูกใจนะครับต่างๆที่จะมาคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้น้องอ้วนลอยฟ้าผมจะแจกเสื้อ FC Fanpage นะครับให้ถึง5ท่านนะครับใน ไลน์นี้นะครับก็ มาติดตามแล้วก็มาคอมเมนต์กันนะครับเสื้อแจกให้5ท่านสำหรับ คนรักน้องอ้วนลอยฟ้านะครับแล้วก็ ก่อนจากกันในวันนี้นะครับก็ขออำนาจบารมีความศักดิ์สิทธิ์นะครับของเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมศรีที่ผมเคารพรักนะครับให้เพื่อนๆไปทางไหนขอให้เจอแต่คนดีมีแต่คนรักมีแต่คนเมตตานะครับปราศจากความทุกข์ความโศกโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะครับเจอแต่ เฮงตลอดปีและก็โชคดีตลอดไปนะครับขอบพระคุณนะครับที่ติดตามน้องอ้วนนะครับ